สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องแดงนะครับของ Moto 390S เป็นตัวนี้นะครับ Moto 390S วิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับ อีกนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ท่านอย่ารีเซ็ตเครื่องนะครับ ถ้ารีเซ็ตเครื่องนะครับช่องแดงที่มากับเครื่องนะครับ มันจะหายหมดนะครับ เราต้องมานั่งกดบันทึกใหม่ แล้วมันจะยุ่งยากนะครับอ่ะเรามาเริ่มวิธีบันทึกช่องพร้อมกัน เปิดเครื่องขึ้นมาครับปึ๊บปึ๊บนะครับ ถ้ามาเจอโหมดแบบนี้นะครับ CH อย่างนี้นะครับ ก็คือหมายความว่ามันจะบันทึกช่องไม่ได้นะครับ มันอยู่ในโหมด Memory นะครับทีนี้ให้ออกจากช่อง Memory หรือออกจากช่อง CS นะครับ ให้กด V ทับ M ไปหนึ่งทีครับนี่ครับปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับก็คือเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวอีกนิดหนึ่งนะครับถ้าอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าอย่างนี้ถ้ามันอยู่ในโหมดCH 128เนี่ยก็คือช่องที่ 28 นะครับ อันนี้ให้เราเปลี่ยน 128 ให้เป็น 001 นะครับ เราจะบันทึกได้ง่ายนะครับ เป็นช่องที่ 1 นะครับ 001ให้ standby ไว้แบบนี้นะครับให้ standby เป็น 001 แบบนี้นะครับทีนี้ก็กด V ทับ M ออกมาครับปุ๊บให้เป็นความถี่แบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตารางความถี่ ตารางความถี่นะครับก็คืออันนี้ band plan ใหม่นะครับ160 ช่องนะครับท่านจะแคปหน้าจอช่องไว้ก็ได้นะครับเผื่อท่านไม่ต้องบันทึกหมดนะครับเวลาท่านจะใช้งานช่องไหนก็บันทึกช่องนั้นเอานะครับนี่ครับนี่นะครับอันนี้ครับตารางทั้งหมดนะครับ160 ช่องนะครับเนี่ยครับท่านไม่บันทึกหมดก็ได้บันทึกหมดก็ได้นะครับบางท่านบอกว่าโอ้โห160 ช่องบันทึกยังไงไหวเหรอนะครับอ่ะผมมีวิธีทริคให้บันทึกได้ง่ายขึ้นนะครับ ให้ท่านสังเกตนะครับเนี่ยครับ245 000เนี่ยครับก็คือช่องแรกให้ท่านจำแค่ช่องแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาบันทึกพร้อมกันนะครับอ่ะอันนี้มัน245เนี่ยก็กด245เลยเนี่ยครับ245 0 3ตัวนะครับนี่ก็คือช่องแรกนะครับนี่คือช่องแรก ทีนี้วิธีบันทึกให้ท่านทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกดเมนูนะครับปุ๊บไปเมนูที่ 36 นะครับ กดลูกเมนูที่ 32 นะครับ กดลูกศรลงนะครับ ลูกศรลง หรือกด 32 เลยนะครับ 32 แบบลัดนะครับปุ๊บเมนูนี้นะครับ เมนูที่ 32 เมนูนี้นะครับ ได้เมนูที่ต้องการแล้วนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดเมนูนี้ครับปุ๊บมันจะให้ใส่ช่องเห็นไหมครับก็คือช่องที่ 1 เห็นไหมครับเนี่ยครับเราก็กดเมนูครับปุ๊บก็คือเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ช่องที่2นะครับ ทีนี้กด exit ออกมาครับปุ๊บช่องที่ 2 ให้ทำแบบนี้นะครับช่องที่ 2 2450125 เห็นไหมครับทีนี้ ให้กดลูกศรขึ้น ช่องที่ 2 ให้ทำแบบนี้นะครับ กดลูกศรขึ้น1ทีครับปุ๊บ เห็นไหมครับ2450125ตามล็อกเลยนะครับ2450125ก็บันทึกกดเมนูครับปุ๊บ กดเมนูอีกหนึ่งทีครับเพื่อจะบันทึก เราก็กดลูกศรลงเป็นช่องที่2เห็นไหมครับ กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ กด exit ออกมานะครับ ช่องที่3นะครับก็กดลูกศรขึ้นนะครับปุ๊บ 245025นะครับเห็นไหมครับ ช่องที่3นะครับกดเมนูครับปุ๊บ กดเมนูอีกทีหนึ่งครับไปบันทึกช่องที่3นะครับนี่กดลูกเป็นที่3เห็นไหมครับ กดเมนูครับปุ๊บ3ช่องที่4ก็กดลูกศรขึ้นครับนี่ครับ4ก็245 0375เห็นไหมครับช่องที่5นี่ฮะเห็นไหม6 7 8 9ไปเรื่อยๆครับจนครบ160ช่องนะครับวิธี บันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับทีนี้เรามาดู ช่องความถี่ที่เราบันทึกไว้นะครับ กด V ทับ M เนี่ยครับเพื่อจะมาดูช่องนะครับช่องที่1นะครับเห็นไหมครับ ช่องที่1 2 4 5 0 0 0เห็นไหมครับช่องที่2นะครับอันนี้ช่องที่2ปุ๊บ2 4 5 0 1 2 5เห็นไหมครับ2 4 5 0 1 2 5เห็นไหมครับ ช่องที่3 2 4 5 0 2 5เห็นไหมครับ2 4 5 0 2 5เห็นไหมครับช่องที่4 2 4 5 0 3 7เห็นไหมครับเนี่ยครับ2 4 5 0 3 7 5วิธีบันทึกช่องแดงมันก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู เมื่อรีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับท่านอย่าไปรีเซ็ตนะครับช่องที่ บันทึกมามันก็จะหายหมด หรือเราจะบันทึกช่องที่ เราขี้เกียจนะครับเราบันทึกช่องที่เราใช้งานผมสมมุติเอาเป็น ช่องที่ นี่ครับ129นี่ครับผมสมมุตินะช่องที่129นะครับ อันนี้ก็ไป standby ตรงนี้ก่อนนะครับไม่งั้นมันจะนานนะครับ standby 128ก่อนนะครับ128ถ้าเราบันทึกมันก็จะเป็น129ได้เลยนะครับ อันนี้เราเลือกมา1ช่องนะครับผมสมมุติเอาเป็นช่อง129นะครับ246 600นะครับ2 4 6 6 0 0บันทึกก็กดเมนูครับปุ๊บ กดเมนูครับเห็นไหมครับ128เราก็เลื่อนเป็น129เลยครับ129นี่คือช่องมันว่างนะครับนี่ครับมันจะเป็น N นะครับก็คือ no ก็คือมันว่างนะครับตัว Y ก็คือช่องมันได้บันทึกแล้วนะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ เรียบร้อยครับทีนี้ออกมาดูนะครับ ออกเมนูก็กด exit นะครับทีนี้กด V M ดูช่องที่เราบันทึกนะครับปุ๊บ129 ก็กดขึ้นครับปุ๊บ129 246 600 เห็นไหมครับ246 600เห็นไหมครับ246 600นะครับ ท่านเลือกบันทึกได้เลยนะครับท่านจะเลือกถ้ามีเวลาว่างก็ บันทึกให้ครบเลยนะครับทั้ง160นะครับทีนี้ถ้า เราขี้เกียจบันทึกนะครับเราก็เลือกช่องที่เราจะบันทึกมาบันทึกได้เลยนะครับทำตามคลิปที่ผมแนะนำเลยนะครับครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ